เราจะรู้มรรควิธีในการที่จะหลุดพ้นว่าเออเราอยากจะไม่ตายแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างให้ทานได้ไหมได้ถ้าการให้ทานนั้นวางจิตถูกต้องละความตระหนี่อันเป็นมลทินหรือให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิตต้องวางจิตแบบนี้นะ เธอจะปรินิพพานได้ซึ่งเราถ้าไม่เคยเสพครบพุทธวจนะเราจะไม่ทราบมาก่อนแน่นอนเราเจอพระสูตรนี้แรกๆเราก็งงเราเห็นความสำคัญเรื่องของทานขึ้นมาทันทีเท่ากับทานเนี่ย <coughs> ไม่ได้ต่างจากศีลสมาธิปัญญาเลยคือเป็นมรรควิธีเพื่อการหลุดพ้นได้ทั้งสิ้น แต่เพราะเราไม่ทราบเทคนิค ไม่ทราบแง่มุมในเรื่องของทาน เราก็เลยมองทานเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นักภาวนาแต่ก่อนส่วนใหญ่ก็จะมองโอ้ยทานเป็นเรื่อง กระจอก นะมองกันอย่างนี้ไปเลยเฮ้ยต้องมาภาวนาสิต้องมาอย่างนี้แต่คุณนะไม่รู้เรื่องแง่มุมของทานที่จะปรินิพพานได้นั้นก็จะเห็นความสำคัญขึ้นมาว่า ทำไมพระเจ้าตรัสว่าผู้ใดห้ามผู้อื่นให้ทานผู้นั้นชื่อว่าเป็นอมิตรโอ้ใครห้ามคนอื่นให้ทานนี่อมิตรเลยนะไม่ใช่มิตรเลยนะเออ โอ้แรงขนาดนั้นเลยใช่ไหมอืม นั้นใครก็ให้ทานเราไม่ห้าม แต่เราแนะนำได้นะให้ทานแบบไหนได้ผลใหญ่นิสงส์ใหญ่อะไรได้แค่ผลใหญ่ไม่มีนิสงส์ใหญ่จำแนกทานในแบบที่พระเจ้าตรัสได้
ช่วยแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานไปยังบุคคลที่คุณรักและปรารถนาดีด้วยนะ ขอเจริญพร